ทำกรรมอะไรเนาะถึงน้อมจิตไปในทางบริโภคของไม่ดีนะหรือว่ามีใจนะชอบกิน ดื่มสิ่งปฏิกูลนะโดยเป็นความที่ตัวเอง ชอบ นะมีสมัยอดีตนะคะในสมัยพระพุทธเจ้านามว่าพระกัสสปะ มีเศรษฐีท่านหนึ่งนะคะเห็นพระภิกษุต่างถิ่น ด้วยความที่ท่านนะมี จริยวัตรที่น่าเลื่อมใส นะคะเศรษฐีท่านนั้นก็รู้สึกศรัทธานะคะ โดยที่โดยที่พระภิกษุท่านนั้นน่ะนะคะก็คือพระอรหันต์นั่นแหละนะคะก็รู้สึกศรัทธาพอรู้สึกศรัทธาเสร็จแล้วเนี่ยก็ถวายปัจจัยสี่นะแล้วก็นิมนต์มาที่บ้านนะคะแล้วก็ถวายปัจจัยสี่จนทำให้มีพระภิกษุนะคะ ที่เป็นพระภิกษุเจ้าถิ่นเนี่ยเกิดความอิจฉาริษยา นะด้วยความที่อิจฉาริษยาเนี่ยก็คือแทนที่ตนเองเนี่ยจะได้ลาภสักการะนะคะพระภิกษุต่างถิ่นก็คือได้ไป นะพระภิกษุเจ้าถิ่นนะก็เลยไปด่าว่าพระภิกษุที่เป็นพระอรหันต์นะว่าท่านเนี่ย นะ กินขี้ดีกว่ากินข้าว เห็นไหม ท่านถอนผม ด้วยใบตาลด้วยแปลงตาลนะถอนผมด้วยแปลงตาลดีกว่า ให้ช่างเนี่ย มาโกนผมให้ ท่านนอนพื้น ดีกว่านอนฟูก ท่านเปลือยกาย ดีกว่า นะใส่หรือว่าห่มจีวรเห็นไหม ด้วยความที่ด้วยความที่ใช้วจีกรรมแบบนี้นะพอตายไป ก็ไปตกนรกอเวจีนะไปตกนรก หนึ่งพุทธันดร ก็คือหนึ่งศาสนาของ ของ พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะมาจนถึง มาจนถึง สมัยของพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยนะคะที่ว่าพระนามว่าโคตมะ จากนั้นนะคะพอถึงสมัยพระพุทธเจ้าโคตมะของเรานะคะ ภิกษุท่านนั้นไป รับกรรมในนรกมานะคะจากนั้นเนี่ยก็มาเกิดนะรอบนี้เกิดเป็นลูกเศรษฐี นะแต่ว่ามีพฤติกรรมนะคะก็คือชอบบริโภคอุจจาระชอบบริโภคปัสสาวะของตัวเองนะแล้วก็ไม่นอนฟูกนะขนาดเป็นลูกเศรษฐีนะต้องนอนพื้น นะมีมีความน้อมจิตนะคะน้อมจิตหมายความมีความชื่อความชื่นชอบนะคะในการที่จะนอนพื้นแล้วก็ไม่ใส่เสื้อผ้า เวลาจะหวีผมหรือถอนผมเนี่ยก็จะก็จะใช้นะคะแปรงตาลนะคะในการที่จะ ถอนผมจนเศรษฐีผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยรู้สึกอับอายนะคะแล้วก็เกรงว่าจะเสื่อมเสียถึงวงตระกูลนะเพราะว่ามีลูกที่นะชอบบริโภคอุจจาระปัสสาวะ นะก็เลยให้ไปบวชนะที่สำนักอาชีวกแห่งหนึ่งนะพอไปบวชเสร็จก็ยังมีพฤติกรรมนะคะชอบ กินอุจจาระปัสสาวะนะจนสำนักนั้นน่ะไล่ออกจากสำนัก พอถูกไล่ออกจากสำนักแล้วนะคะก็ นะระเหตุระเหเล่ร่อนนะไปอยู่ในป่านะซึ่งป่าตรงนี้เนี่ยเป็นป่าที่คนเนี่ยเขานิยมไป ถ่ายอุจจาระแล้วก็ปัสสาวะตรงนั้นนะตกกลางคืนก็จะไปกินนะคะก็จะไปกินอุจจาระนะไปไปกินอุจจาระตรงนั้นตกกลางวันมานะก็เสื้อผ้าก็ไม่ใส่เนาะตกกลางวันมาก็ไปยืนนะทำขาเดียวไปยืนนะยืนขาเดียวแล้วก็อ้าปากกินลม นะแล้วก็จนมีคนมาถามว่าทำอะไรเขาก็บอกว่าเขาอะไม่กินข้าวนะเขากินแต่ลม นะแล้วก็ด้วยเหตุที่ ยืนขาเดียวเนี่ยเพราะว่าถ้ายืนสองขาเนี่ย นะปฐพีก็คือพื้นดินจะสั่นสะเทือน นะเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่มีพลังสูงมาก นะคนก็ชื่นชอบนะคนก็นึกว่าเป็น เป็นพระอรหันต์นะหรือว่าเป็นผู้วิเศษนะก็มีลาภสักการะมานะแต่ว่ามีลาภสักการะมาเนี่ยก็ไม่กินนะคะก็ไม่กินก็ก็ยังนิยมกินอุจจาระอยู่เหมือนเดิม พระพุทธเจ้าท่านก็มีญาณหยั่งรู้นะท่านก็ตรวจดู ว่าใครที่ใกล้จะบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว นะท่านก็ตรวจดูแล้วท่านก็เห็นว่า ชัมพุกาชีวกเนี่ย ใกล้ละอีกนิดเดียว ท่านก็เสด็จไปหาชัมพุกาชีวก นะคะพอท่านเสด็จไปหาปุ๊บชัมพุกาชีวกก็บอกว่าโอเคให้ไปพัก อีกที่หนึ่งนะไม่ต้องมาพักใกล้ตนนะคะ ก็สงสัยกลัวว่าเดี๋ยวท่านจะเห็นว่าดึกดื่นค่ำคืนออกไปกินอุจจาระปัสสาวะนะก็ให้ไปพักอีกที่หนึ่ง พอไปพักอีกที่หนึ่งเนี่ยนะก็มีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะคะที่มาเฝ้านะมาเฝ้าพระพุทธเจ้านะแล้วก็มีท้าวสักกะ นะแล้วก็ท้าวมหาพรหม นะก็มาเฝ้าพระพุทธเจ้านะแล้วก็แสงก็สว่างไสว นะในป่านะนะแสงสว่างไสวนะแล้วก็ตกเช้ามานะคะหรือว่าในวันรุ่งขึ้นเนี่ย ชัมพุกาชีวกเนี่ยก็ไปหาพระพุทธเจ้าแล้วก็บอกว่า เออแล้วก็ถามว่านะถามว่า ทำไมเมื่อคืนเนี่ย สว่างไสวเยอะเลยมีแสงอะไรเหรอ ท่านก็บอกว่าพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่า เออเมื่อคืนนะก็คือมีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะท้าวสักกะ แล้วก็ท้าวมหาพรหมมหาพระองค์ นะแล้วชัมพุกาชีวกก็บอกว่า โหแสดงว่าท่านต้องมีของดีแน่เลยเพราะขนาดเราเนี่ยนะอายุห้าสิบห้าปีแล้ว ยังไม่มีเท้าจตุโลกบาลเนี่ยนะคะท้าวสักกะท้าวมหาพรหมยังไม่เคยมาหาเลย นะขนาดเราเนี่ยบำเพ็ญเพียรด้วยด้วยการ ยืนขาเดียวแล้วก็กินลม ทั้งวันเนี่ย นะยังไม่มาหาเราเลยและมาหาท่าน พระพุทธเจ้าก็ตรัสกับชัมพุกะนะว่าดูก่อน ชัมพุกะ เธอลวงโลกได้ แต่เธอ หลอกเราไม่ได้เรารู้ว่าเธอกินอุจจาระ แล้วชัมพุกะก็ ตกใจ นะตกใจว่ารู้ได้ยังไงพระพุทธเจ้าก็ได้พูดถึงบุพกรรมนะของของชัมพุกะหรือว่าชัมพุกาชีวกเนี่ยแหละนะก็เล่าให้ฟังว่าอดีตชาติเนี่ยไปสร้างกรรมอะไรไว้กับพระอรหันต์ นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ เทศนา นะเทศนา แล้วก็จนชัมพุกะเนี่ย รู้สึกสังเวชนะสังเวชในตัวเองที่ทำกรรมไว้แล้วก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ นะคะเมื่อบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เนี่ยกรรมนะที่ติดตามมานะโดยการ บริโภคอุจจาระปัสสาวะนะก็หายไปเลย เห็นไหมล่ะคะว่าการอิจฉาริษยาไม่ดีเลยนำมาซึ่งพร้อมกับความเสื่อมเสียนะคะและความสูญเสียอย่างมหันต์ยิ่งบางทีนะคะบางคนเนี่ยไปด่าว่าอริยบุคคลนะคะหรือว่าอริยสงฆ์นะเป็นบุคคลที่เราไม่ควรจะคิดไม่ดีนะคะจะคิดไม่ดีกับท่านจะใช้วจีกรรมที่ไม่ดีกับท่านนะคะและยิ่งใช้กายกรรมไม่ดีกับท่านก็ไม่ได้นะคะเป็นบาปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราต้องสำรวมกายวาจาใจให้ดีคิดแต่สิ่งดีๆนะจะได้ไม่ต้อง ถูกกฎแห่งกรรมนะคะทำให้น้อมจิตไปบริโภคของไม่ดีเพราะคิดไม่ดีนะพูดไม่ดีและทำไม่ดี สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ